โอลิเวียเป็นคุณแม่ลูกอ่อนและชีวิตของเธอก็วุ่นวายมาก แต่ด้วยความช่วยเหลือจากคุณ ผมเชื่อว่าทุกอย่างจะง่ายขึ้นแน่ๆ วันหนึ่งเธอกลับบ้านพร้อมรถเข็นเด็ก ถอดเสื้อโค้ทออก เช็คโทรศัพท์ และไปเปลี่ยนผ้าอ้อมให้จอแดนลูกน้อยของเธอ แต่อีกไม่กี่นาทีต่อมาเธอก็ต้องออกจากบ้านอีกครั้ง แต่เธอหากุญแจไม่เจอ คุณช่วยเธอหามันหน่อยได้ไหม ไม่รู้ว่าคุณสังเกตเห็นไหมว่าเธอใส่มันไว้ในกระเป๋ารถเข็นเด็ก ในขณะที่เช็คโทรศัพท์ของเธอ ลูกของโอลิเวียดื่มนมผงสำหรับเด็กครั้งละ 5 ออนซ์ วันละ 5 ครั้ง โอลิเวียควรเตรียมนมปริมาณเท่าไหร่สำหรับ 2 วัน โอลิเวียต้องเตรียมนม 50 ออนซ์ วันหนึ่งโอลิเวียพาจอแดนเข้านอน แต่อีก 10 นาทีต่อมาจอแดนก็เริ่มร้องไห้ เธอจึงรีบวิ่งไปที่ห้องนอนเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่นะ จุกนมหายไปแล้ว โอลิเวียค้นหาในเปลและตามพื้นแต่ก็ไม่พบเลย มันอยู่ตรงไหนกันนะ ลองดูที่กำปั้นเล็กๆของเขาสิ เขากำมันไว้แน่น จอแดนคงบีบมันขณะนอนหลับ โอลิเวียซักถุงเท้าเด็ก 8 คู่ และเมื่อเธอกำลังตากพวกมัน เธอก็สังเกตเห็นว่าถุงเท้าหายไปหนึ่งข้าง ตอนนี้เหลือถุงเท้ากี่ข้าง คุณช่วยเธอนับหน่อยได้ไหม ตอนนี้เหลือถุงเท้าแค่ 15 ข้างเท่านั้น เยี่ยมมาก แต่ตอนนี้เราต้องช่วยโอลิเวียหาถุงเท้าที่หายไป คุณเห็นมันไหม ใช่แล้วมันอยู่ที่เท้าเล็กๆของเด็กน้อยนั่นเอง เธอคงเผลอและใส่มันให้จอแดนโดยไม่รู้ตัว มีอยู่วันหนึ่งโอลิเวียพาจอแดนไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะ ที่นั่นเธอเห็นผู้หญิงสองคนเข็นรถเข็นเด็ก คนหนึ่งเป็นคุณแม่ และอีกคนเป็นพี่เลี้ยงเด็ก คุณช่วยเธอหาคำตอบได้ไหมว่าคนไหนคือแม่ตัวจริง ผู้หญิงทางขวาเป็นพี่เลี้ยงเด็ก เธอกำลังถือสมุดบันทึกที่มีตารางเวลาของเด็ก เช่นเวลาอาหาร เวลานอนกลางวัน การเดินเล่น กิจกรรมและอื่นๆ แต่คุณแม่ตัวจริงไม่จำเป็นต้องจดบันทึกใดๆ เพราะเธอจำได้ทุกอย่างนั่นเอง เมื่อลูกของโอลิเวียเริ่มโตขึ้นเล็กน้อย พวกเขาก็ได้รับเชิญไปงานวันเกิดของลูกของเพื่อนบ้าน แต่เมื่อไปถึงที่นั่น โอลิเวียก็เห็นบางอย่างที่แปลกประหลาดมาก คุณเดาออกไหมว่าอะไรที่ดูแปลกสำหรับเธอ ถ้าคุณเห็นแสดงว่าคุณช่างสังเกตมาก ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนจะกำลังเติมนมลงในถ้วยของเด็กๆ แต่เมื่อไหร่นมจะเต็มแก้ว ในเมื่อเหยือกนั้นว่างเปล่า หรือว่าเธอเป็นมนุษย์ต่างดาว อุ๊ย มาผิดงานแล้ว โทษที วันหนึ่งหลานสาววัย10 ขวบของโอลิเวียมาเยี่ยมพวกเขา เธอจึงทำเค้กแสนอร่อยและวางไว้บนโต๊ะในครัวไว้ให้เด็กๆ ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้น เธอจึงปล่อยให้เด็กๆอยู่กันตามลำพัง สักครู่เพื่อรับสาย แต่เมื่อเธอกลับมา เธอก็พบว่าเค้กชิ้นหนึ่งหายไป หลานสาวของโอลิเวียบอกว่าจอร์แดนเป็นคนเอาไป แต่โอลิเวียไม่เชื่อเธอ เพราะอะไร จอร์แดนตัวเตี้ยเกินกว่าจะคว้าขนมได้ แถมยังเอื้อมไม่ถึงโต๊ะอีกด้วย หลานสาวเธอคงกินมันไปแล้ว และกำลังพยายามใส่ร้ายเด็กน้อย โอลิเวียและจอร์แดนได้รับเชิญไปงานวันเกิดอีกครั้ง ดูที่อาหารที่เจ้าภาพเลี้ยงพวกเขาสิ และช่วยเธอตัดสินว่าอาหารจานไหนที่ปลอดภัยสำหรับลูกของเธอ ผมคงไม่เสี่ยงกินเค้กชิ้นนี้หรอก กลิ่นมันคงเหม็นมาก และมีแมลงวันเกาะอยู่บนคุกกี้พวกนี้ด้วย แต่โชคดีที่แอปเปิลดูปลอดภัยที่จะกินได้ วันนี้เป็นวันแรกของจอร์แดนในโรงเรียนอนุบาล ทั้งโอลิเวียและเขาต่างตื่นเต้นและไม่อยากไปสาย แต่ปัญหาคือมีทาง3ทางที่นำไปสู่อาคารเรียน คุณช่วยโอลิเวียเลือกเส้นทางที่ดีที่สุดหน่อยสิ ถนนด้านซ้ายมีต้นไม้ล้มขวางทางอยู่ข้างหน้า ส่วนทางเดินตรงกลางมีหลุมซ่อมบำรุงเปิดอยู่ ซึ่งอาจเกิดอุบัติเหตุได้ ในขณะที่ถนนด้านขวาดูปลอดภัยดี พวกเขาจึงควรเลือกเส้นทางนี้ โอลิเวียและจอร์แดนอยู่ที่สนามเด็กเล่น จอร์แดนกำลังเล่นทราย และโอลิเวียกำลังนั่งดูเขา ทันใดนั้นเธอก็สังเกตเห็นว่าของเล่นชิ้นหนึ่งของเขาหายไป มันคือตุ๊กตาหมีสีส้ม เธอหันไปมองรอบๆ และเห็นคนอื่นอยู่แถวนั้นเพียง3คนเท่านั้น คุณเดาออกไหมว่าใครเป็นคนเอาตุ๊กตาหมีไป เป็นชายชราคนนั้นเอง ดูสิ อุ้งเท้าของตุ๊กตาหมีโผล่ออกมาจากกระเป๋าของเขา เขาหยิบมันไปทำไมกันนะ หลายปีต่อมา โอลิเวียก็ปล่อยให้จอร์แดนอยู่บ้านคนเดียวเป็นครั้งแรก และบอกให้เขาเป็นเด็กดี แต่เมื่อเธอกลับมาในอีก1 ชั่วโมงหลังจากนั้น เธอก็รู้ว่าเขาได้ทำบางอย่างที่ไม่ควรทำ ลองมองดูในห้องให้ดี และพยายามหาสาเหตุ 3 อย่างที่ทำให้โอลิเวียไม่สบายใจ ก่อนอื่นดูเศษขนมปังสีน้ำตาลบนพื้นใกล้เตียงสิ จอร์แดนกินคุกกี้ช็อกโกแลตเข้าไป และรีโมททีวีก็ไม่ได้อยู่ที่เดิม แสดงว่าเขาคงหยิบมันมาเปิดทีวีและดูการ์ตูน และสุดท้ายเขาคงเกิดอยากเป็นศิลปินขึ้นมา ลองดูภาพวาดบนผนังใกล้ประตูสิ ใกล้ถึงวันเกิดของจอร์แดนแล้ว และเขาก็ขอให้โอลิเวียเชิญเพื่อนสนิทของเขามางานปาร์ตี้ จอร์แดนเป็นเด็กที่เข้ากับคนง่าย และมีเพื่อนมากมาย เขาสนิทกับเด็ก3คนเป็นพิเศษ ลองดูห้องของจอร์แดนและช่วยโอลิเวียค้นหาว่าเด็กคนไหนคือเพื่อนสนิทที่สุดของจอร์แดน คือเด็กชายผมบลอนด์คนนี้ เพราะมีภาพวาดของเขาแขวนอยู่บนผนังเหนือเตียงของจอร์แดน โอลิเวียไม่เพียงแต่เชิญเพื่อนสนิทของจอร์แดนเท่านั้น แต่ยังเชิญเด็กคนอื่นๆมางานวันเกิดของเขาด้วย เมื่อเด็กๆทั้งหมดมาร่วมงาน เขาจึงรู้ว่ามีแขกคนหนึ่งมาโดยไม่ได้รับเชิญ คุณหาตัวผู้บุกรุกเจอไหม เด็กหญิงคนนี้ใส่ชุดแม่มด เธอคงจะไปปาร์ตี้ฮาโลวีนแน่ๆ แล้วเธอมาที่งานวันเกิดของจอร์แดนได้ยังไงเนี่ย เอ๊ะหรือเธอเป็นมนุษย์ต่างดาวนะ <laughs> เมื่อถึงเวลาต้องนำเค้กวันเกิดของจอร์แดนออกมา โอลิเวียก็ต้องตกใจมาก เพราะเค้กได้หายไป เด็กๆอยู่รวมกันและไม่ได้ออกจากห้องเลย คงต้องเป็นผู้ปกครองคนใดคนหนึ่งที่หยิบเค้กไปแน่ โอลิเวียเปิดโหมดนักสืบ และไม่นานก็รู้ว่าใครเป็นหัวขโมย คุณช่วยหาคำตอบได้ไหม คุณยายคนนี้เอง ดูเสื้อของเธอสิ คราบดำๆนั่นใช่ช็อกโกแลตหรือเปล่า เธอนั่นแหละที่เอาเค้กไป เฮ้ เราควรจับคู่เธอกับคุณปู่ที่ขโมยตุ๊กตาหมีตัวนั้นดีไหม ในตอนแรกโอลิเวียตกใจ แต่โชคดีที่เธอพบวิธีแก้ปัญหาได้เร็วพอ เธอโทรไปที่เบเกอรี่ที่ใกล้ที่สุดและสั่งเค้กมาใหม่อีกชิ้น พวกเขาบอกว่าจะส่งเค้กมาให้ทันที โดยให้เธอเป็นคนเลือกคนส่งของเอง ลองดูคนส่งของทั้ง3คนนี้ให้ดี แล้วเลือกคนที่น่าเชื่อถือที่สุด ผู้ชายคนซ้ายใส่เฝือกที่แขน เขาคงปั่นจักรยานไม่สะดวกแน่ว่าไหม ส่วนผู้หญิงคนซ้ายก็ดูโอเค แต่ดูจักรยานของเธอสิ ยางหน้ามันแบน ดังนั้นผู้ชายตรงกลางจึงดูน่าเชื่อถือที่สุด งานเลี้ยงเลิกแล้ว และจอร์แดนก็มีความสุขมาก เขาอยากนับของขวัญที่ได้รับทั้งหมด แต่ปรากฏว่าพวกมันกระจัดกระจายไปทั่วห้อง มองดูรอบๆห้องให้ดี และช่วยหาของขวัญทั้งหมดให้เขาที 1 2 3 หาไม่ยากหรอก 4 อยู่ใต้เตียง 5 กับ 6 กล่องหนึ่งอยู่บนเก้าอี้ และอีกกล่องอยู่ใต้หมอนบนเตียง และสุดท้าย 7 ซ่อนอยู่บนตู้เสื้อผ้า ตอนนี้จอร์แดนมีอายุมากพอที่จะเริ่มเรียนภาษาฝรั่งเศสได้แล้ว และโอลิเวียก็กำลังมองหาครูสอนพิเศษให้กับลูกชายของเธอ ลองดูคุณครูทั้ง 3 คนนี้ แล้วช่วยเธอเลือกคนที่น่าจะเหมาะสมที่สุด ลองดูผู้หญิงคนนี้ทางขวาสิเสื้อยืดของเธอมีรูปหอไอเฟลและคำว่า France อยู่ แต่ชื่อประเทศมันเขียนผิด ควรจะสะกดแบบนี้ต่างหาก แบบนี้จะเป็นครูที่ดีได้ยังไง ส่วนผู้ชายตรงกลางมีป้ายตำรวจติดกระเป๋าเสื้อ เขาต้องเป็นตำรวจแน่ๆ และเขามาทำอะไรที่นี่ล่ะ ดังนั้นตัวเลือกที่ดีที่สุดมีตัวเลือกเดียว ก็คือเด็กสาวทางซ้ายคนนี้ Merci beaucoup.